สวัสดีครับเพื่อนๆชายใหญ่ป่าน้ำโพนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัด บำเพ็ญเหนือแล้วครับ หรือว่าทุกคนรู้จักดี ในวัดที่ชื่อว่า ขวัญเรียมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เข้าไปดูกันว่าที่นี่ วัดบำเพ็ญเหนือหรือว่าตลาดน้ำขวัญเรียมเนี่ย มีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับผม และก็เนี่ยนะครับก็คือเส้นทางที่ไปวัดบำเพ็ญเหนือ หรือตลาดน้ำขวัญเรียมนี่เองนะครับผมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่นะครับเป็นถนนเสรีไทยหรือว่าถนนสุขาภิบาลสองสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดบำเพ็ญเหนือแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะไปหาก็คือศาลขวัญเรียมนี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่ช่างวังเวงวิเวกหวงเหวงเหลือเกินนะครับ เรียมเรือทวนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดเหตุแล้วขมขื่น <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ท่าทางจะดังแน่นอนนะครับ เพลงนี้นะฮะดูบรรยากาศนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ช่างจะวังเวงวิเวกหวงเหวงก็ไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้ยตายตายแล้ว ยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีจุดคัดกรองเหมือนทุกที่เลยนะครับ ตรวจอุณหภูมิร่างกายนะครับ แล้วก็มีเจลล้างมือนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปในวัดได้อย่างปลอดภัยทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับชายใหญ่ก็จะพาทัวร์เข้าไปที่วัดขวัญเรียมเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้มีรูปหัวใจอันใหญ่ๆนะฮะอยู่คู่กับไดโนเสาร์นะฮะมีผ้าขาวม้าพันคออยู่ด้วยนะครับตอนนี้บุกเข้าไปนะครับ บุกเข้าไปในตลาดนะครับ เดิมนี่มีของขายมากมายนะครับโซนแรกที่เจอนี่ก็มีอาหารการกินนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่คิดนะครับผมมีทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นของดองของปิ้งของย่างของทอดของเขาไม่ใช่ของเรานะฮะมันต้องใช้เงินซื้อกันไปนะครับ นี่โอ้ยเห็นไก่ย่างแล้วก็อืมเดินน้ำยายใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเนี่ยตอนนี้ชายใหญ่ก็พาทัวร์ไปเรื่อยๆนะฮะบุกเข้าไปลึกเข้ามาแล้วครับ ลึกเข้ามาแล้วผู้คนก็มาเที่ยวกันมากมายนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีเลยครับ คนเยอะจริงๆนะครับ บอกได้เลยครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครอยากได้บรรยากาศแบบว่า สวยงามนะฮะแล้วก็มีของช็อปของใช้ของชิมนะครับราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผมไม่ใช่คริสสิคิดนะฮะ <laughs> อุ๊ยอะไรเนี่ยรวนไปหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาไทยมาใหม่แล้วมั้งเนี่ยโอ้ตายตายยะชายใหญ่นี่นะครับก็มีเสื้อผ้านะครับยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนสะพานกันนี่ดีกว่าครับนี่เป็นจุดที่ว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับเพราะทุกคนน่ะถ้ามาที่นี่ทุกคนต้องถ่ายรูปนะฮะนี่ครับผมก็มีช่างภาพส่วนตัวไปนะฮะก็บอกเร็วๆ come on เป็นฝรั่งนะช่างภาพผมเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นชมพู่ก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ผมก็จะพาลงไปข้างล่างนะฮะไปไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตลาดว่าเขามีอะไรนะครับนี่สิ่งแรกที่ต้องทำเลยครับหลังจากลงมาเอาแครอทนะฮะเออแครอทเอาให้ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกตัวอะไรตอนแรกผมนึกว่าแพะหรือแกะ <laughs> หรืออูฐอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพอแย่ไปมันจะงับมืออุ้ย <laughs> เสียวูบวูบวูบ <laughs> ไม่รู้ มีน้องหนูมาข้างๆบอกระวังงับมือนะลุงนะบอกได้อย่าไอ้หลานลุงสบายอยู่แล้วนี่อุ้ยสะดุ้งอีก <laughs> ช็อตช็อตนะครับเราก็เอามาป้อนหมดเลยนะฮะนี่ป้อนทั้งม้าทั้งลานี่เขาเรียกว่าม้าแคระนะฮะม้าแคระไม่ใช่คนแคระนะฮะหรือว่าเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าม้าแคระนะครับถ้าถามว่าเอาไปแคะขนมครกได้ไหมบอกได้เลยไม่ได้นะครับอันนี้เป็นม้านะครับไม่ใช่คนนะฮะเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องเราไปเจอน้องคนนึงกำลังร้องเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงของน้องกันดีกว่านะครับว่า เอ่อน้องร้องเพลงเพราะขนาดไหนนะครับ
ส่งไปขอ รักอยู่ทุกวัน กลับไม่รักคนบ้านเดียวกัน ไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ
ใบหน้างามๆไม่น่าใจดำเลยแก้วตาโอ้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยยังไงเราก็แพ้ชายใหญ่นะครับอันนี้ต่อให้ก่อนนะฮะวันนี้ชายใหญ่เสียงไม่ค่อยดีเสียงแหบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะตอนนี้กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับแวะทานนี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะเป็นเย็นตาโฟนะฮะนี่ครับช่างภาพฝรั่งที่ผมพูดถึง <laughs> เห็นแวบๆกันแล้วใช่ไหมครับผมอ่ะไปกันต่อเลยนะครับไปดูเดี๋ยวลุงชายใหญ่จะพาทัวร์นะครับมาที่นี่เลยนะครับเป็นร้านขายโอเลี้ยงขายกาแฟโบราณนะครับซึ่งมาทีไรก็ต้องมานั่งทานกันตรงนี้ทุกทีเลยนะครับเพราะบรรยากาศนี่ดีมากเลยครับนี่ดูนะครับช่างฟ้าไอช่างภาพฝรั่งของผมนะครับมีเวลาเยอะนะฮะนั่งคุยโทรศัพท์ก็บอกโอ้ยแค่นี้เด็กๆมาแล้วครับโอเลี้ยงกาแฟตามสั่งเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนี่เลยครับ ตลาดฝั่งตรงข้ามร้านกาแฟนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ยังมีอาหารขายมากมายนะครับ มีฟาเฟิลวาฟเฟิลอะไรด้วยนะครับ โอ้ยเรียกไม่ค่อยถูกนะ ข้างๆก็เป็นลูกกลิ้งนะครับผมเนี่ยหางหมูอบโอ่งฮะนี่โอ่งมังกรจากราชบุรีเลยทีเดียวนะครับข้าวเหนียวหมูก็มีนะข้าวเหนียวสังขยาอะไรมีหมดเลยทอดมันปลากายก็หอมจริงๆเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงศาลขวัญเรียมแล้วนะครับผมก็ต้องเป็นไปตามประเพณีนะครับผมก็ต้องไหว้ขอพรสักการะนะครับ พี่ขวัญกับพี่เรียมสักหน่อยนะครับนะครับเพราะทุกคนก็ต้องมาไหว้สักการะนะครับใครมาเที่ยวที่นี่นะครับมาขอพรหรือขอความสำเร็จอะไรต่างๆนานานะครับยังไงผมก็ขอไว้เรียบร้อยขอให้ทุกท่านเลยครับจงมีความสุขสมหวังนะฮะถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับกันต่อนะครับโดยขึ้นสะพานอันสวยงามอันเดิมนะครับนี่เลยครับแล้วมาเจอเพื่อนผม <laughs> โอ้ยไม่ใช่อันนี้มันควายนะครับกำลังเต้นอย่างเมามันเลยทีเดียวนะครับเจ้าถุยอยู่ไหน เจ้าถุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมโอ้โหเป็นไงครับปีเตอร์ก็มานะครับผมนี่ และก็นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับผมนั่นก็คือร้านขายของขนมโบราณนั่นเองนะครับลองดูกันนะครับว่ามีขนมอะไรบ้างนะครับใครพอจำกันได้ไหมเอ่ย พอลงมาจากสะพานนะครับก็มาเจอเรือนะครับกำลังจะพานักท่องเที่ยวนะครับไปชมวิวทิวทัศน์รอบวัดนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับพอดีชายใหญ่ขอไปด้วยคุณลุงบอกว่าผมหน้าตาดีเกินไปไม่ให้ไปนะครับก็ได้แต่ยืนมอง โอ้โหพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไป ขายข้าว เดินทางมาหลายร้อยกิโล <laughs> ไม่ให้ผมไปก็ไม่เป็นไรนะครับคุณลุง ผมก็เดินดูตลาดต่อนะครับ เห็นสาวสวยๆเยอะแยะมากมาย อันนี้แหละที่ชายใหญ่ชอบ อุ๊ย ไม่เป็นไร เมียไม่อยู่ครับ เมียไม่อยู่ นี่แหละครับ ก็จะมีของฝากนะครับ ราคานี่ก็ถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพนี่บอกได้เลยว่าแซ่บล้นนะครับ แซ่บล้นคืออะไรครับ แซ่บล้นปากเลยนะครับ ผมของกินมากมายจริงๆนะฮะ นี่เลยครับ ผมก็เลยเดินเดินไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อดีนะครับ ก็พยายามพาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ วันนี้มันอาจจะคนเยอะไปหน่อยนะฮะ แต่ก็แต่ก็ดีนะครับ ดีนะครับ ก็ถือว่าเศรษฐกิจไทยนะครับ กำลังเริ่มเข้ามานะครับผม <laughs> หลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะครับ ชายใหญ่นะครับ ก็มาเอ่อเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ประจำวันเกิดของตัวเองนะฮะ ซึ่งตัวเองก็เกิดวันศุกร์นี่นะครับ สีฟ้านี่นะครับ เป็นสีที่สดใสนะครับ นี่เลยครับ เติมน้ำมันตะเกียงมาให้มันดับให้ชีวิตนี่สดใสยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ
ร่องรับใช่แล้วนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะเอโตตินังเปตานังอุปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปเรนโตสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิ
สาธุครับผมนะครับ นี่ก็คือภารกิจสุดท้ายของชายใหญ่ป่าน้ำโพแล้วนะครับ ที่พาทุกท่านมาเที่ยววัดบำเพ็ญเหนือหรือว่าตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ เดี๋ยวเอายังไงถ้าคลิปไหนจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ท่านดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ
ทดสอบรสชาติได้นะคะมะม่วงมะดันกระท้อนแช่อิ่มค่ะ เนื้อหนาปีละครั้งเลยนะคะ เนื้อหนามากเลยค่ะปีละครั้งนะคะ พี่รับไหมคะ พี่ทานพี่ไปมาค่ะ มันหมดไปเมื่อสองสองอาทิตย์แล้ว